โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบเพิร์ดแลบอีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้จะมากาชา <coughs> โอ้เสียง แอะแอะ หนึ่งสองสาม โอเค วันนี้จะมากาชาพรนะฮะ พรประจำเดือน เดือนสองเอ้ย เดือนสาม โอ้ย เหมือนจะไม่สบาย อ่ะ กาชาพรประจำเดือนสามนะ ก็หลังจากที่ตู้ collab เข้า3ตัวเนาะ ยังเหลืออีก2ตัวยังไม่เข้า แล้วก็3ตัวบวกแสงมืดอีก3ตัวนะ แล้วก็ไปนั่งตัดสินใจมาว่าจะอัพอะไร ก็เลยจะมากดพร ทีนี้ scroll เหลืองมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้แค่ scroll 4-5 ดาวกับ scroll 5ดาวเนาะ เพราะว่า นั่นแหละ เอาแต่ว่าตามนี้ นะ ตัวที่ผมเลือกจะกดนะฮะ คือเนื่องจากว่าเดือนนี้แม่งแบบ แสงมืด2ตัวที่ให้เราเลือกมาใช่ไหม คือผมดีที่ผมมีลิงแสง โอเค มันก็ดีแหละ แต่ว่าสุดท้ายมันต้องเลือก2ตัวป่ะ พอเลือก2ตัวปุ๊บ มันก็ต้องมีอยู่ในพร2ตัวแล้วป่ะ กลายเป็นว่าตัวที่ collab มา มันชนกันในพรแบบ โอ้โห แสงมืดอีก3ตัว ตอนแรกจากพรผมจะไม่มีอะไรให้กดแล้วนะ มันแบบตัวที่ใช้มันเต็มๆละ กลายว่าตอนนี้แบบ โอ้ เต็มไปหมดเลย อ่ะ แล้วผมก็เลยเลือก3ตัวตามนี้เนาะ โพแสงอะไม่ต้องอธิบายว่าเพราะอะไรใช่ไหม เทพ PVE ใช่ไหม PVP ก็ใช้ตีบ้านง่าย ตีบ้านกิววอลก็โคตรดี แต่ว่า RTA อาจจะกลางๆแล้ว มีแก้ทางกันเยอะ แต่ก็ยังโหดอยู่ดี เมจิกไนท์มืดก็โหดอยู่แล้ว กันบ้านกิววอลก็ดี PVP ก็ดี อะไรๆมันก็ดีไปหมด ถูกปะ ทีนี้ตัวสุดท้ายมันมีแค่สล็อตเดียวที่ให้เราเลือกได้เนาะ จะมีกอรี่ปะ เนี่ย ไอ้นักดาบเวทแสงเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่นักดาบเวท ขวาน ผมทองธาตุแสงเนี่ย แล้วก็มี ลีน่าใช่ไหม เนี่ย นักเวทไฟ แต่เป็นธาตุมืดนะ ลีน่า กับขวานที่หน้าตาเหมือนพิกโกโลเนี่ย แต่ไม่รู้ชื่ออะไร อะไรวะ ลาเชล เดี๋ยว เชลปะ เซล อะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ก็ผมลังเลแล้วมั้ง ไอ้ธาตุมืดตัวเนี้ย ขวานมืดกับขวานแสงเนี่ย แต่ว่าลีน่ามืดนี่ ผมว่าผมรอได้ อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น เท่าที่ประเมินนะ ทีเนี้ยผมกำลังคิดว่าจริงๆมันควร แม่งควรอัพทั้ง2ตัวแล้วผมเสียดายว่าแบบลิงไฟมันก็ดีคือผมอัพมาแล้วดันดีใช้แล้วพอใจมากหลังจากที่ใช้มาหลายๆวันแบบโอ้โหมันเข้ามือผมมากเลย แต่มันคือตำแหน่งเดียวกันนะ ลิงไฟเนี่ยแล้วก็ ตัวใหม่ที่เป็น collab ธาตุแสงกับ collab ธาตุมืดสำหรับผมผมมองว่าเป็นตัวที่แบบตำแหน่งเดียวกันคือเป็นตัวที่ไว้เคาน์เตอร์ตัว CC ไม่ว่าจะเป็น Fairy King น้ำเจนอสลิงแสง ลิงน้ำที่เป็นสาย stun ถูกไหม คือทุกตัวที่แบบเป็นสาย stun สาย CC อ่ะเดี๋ยวผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าเหม่อลอยอ่ะมันเป็น CC หรือเปล่า เนี่ยนี่ผม ขอดูหน่อย เหม่อลอยก็เป็น CC Effect มันน่าสนใจมากๆทั้งเหม่อลอยทั้งใบเลยดูดิเห็นไหมเป็น CC Effect มันหมายความว่าอะไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันหมายความว่าอะไร ทำไมมันถึงแบบโอ้ น่าคิดจังเลยไอ้เนี่ย เซลกาดิสเซลน้องเซลเนี่ย มันบอกว่า เพิ่มต้านทานใช่ปะ แล้วก็เมื่อ Monster is grant ก็คือได้รับผลของ CC อ่ะ ที่สามารถหลบได้หมายความว่าอะไร CC ทุกอย่างหลบได้ยกเว้นแค่ fear เหมือนจะมีแค่ fear ที่หลบไม่ได้ซึ่ง fear ในเกมมีกาโร่กับ โจ๊กมืด ซึ่งไม่รู้ลบได้หรือเปล่า ผมสารภาพเลยผมไม่รู้ลบได้หรือเปล่า เพราะผมไม่เคยเห็นว่ามันลบได้ อย่างนี้แล้วกัน คือเมื่อได้รับ CC อ่ะ มันจะ ลบบัฟ1อัน ใส่คนที่แปะ CC เรา แล้ว เอาเอฟเฟกต์ CC ที่ส่งหาเราอ่ะ แปะมันกลับไป นั่นหมายความว่า นี่คือ passive จะปิด passive ต้องใช้เหม่อลอยแต่เหม่อลอยเป็น CC หมายความว่าถ้าน้องจะโดน CC เหม่อลอย ก็จะแปะเหม่อลอยกลับไปแทน เนี่ยคือสิ่งที่ผมแบบช็อกกับ เซลล์มืด ในอีกด้านหนึ่ง นะฮะ ไอเนี่ย มันก็ดูดีซะเหลือเกิน กับการ ลบ2 buff คือมันพอลบ2 buff อะมันทำอะไรได้เยอะ เป็น damage ได้เยอะ ยิ่งถ้า chain มันก็ไม่ได้เบา คือมันแรงอะมันตีโล่แตก มันตี2ฮิตโล่แตก ตีอีก3ฮิตมีโอกาสติด crit damage up ซึ่งมันแรง แล้ว ถ้า2อ่ะ มันก็เป็นท่า damage แล้วท่าสุดท้ายอ่ะมันคือท่า2ก่อน ฟันไปเสร็จปุ๊บ ตามด้วยไอ้ท่าแถวล่างอันเนี้ยก้อนเนี้ยอยู่ใน ulti มันเลยแบบ เฮ้ยมันก็ดูเป็นตัวที่ burst damage ได้นะ ดูดิ ฟัน2ที ใช่ปะเอาฟันทีเดียวโทษครับโทษครับโทษครับ แต่ 800% แล้ว attack อีก 500% แล้วก็ฟันอีกทีหนึ่งที่อีก3ที 217% def โดยที่ไม่สนใจเอฟเฟกต์ลด พวกลด ต้านทาน damage มันแบบ แรง <laughs> พูดตรงว่าคือแรง และที่สำคัญคือน้องอ่ะ เหมือนเกิดมาเพื่อ ก็เคาน์เตอร์ป่ะ เนี่ย คือ Grant immunity against pull and root and when enemy try to root ก็คือตัวเองอ่ะไม่สามารถโดน ดูดหรือโดน root ได้ และเมื่อศัตรูพยายามที่จะ root อ่ะใส่ team member อ่ะจะ use ไอ้ strike slash ก็คือ skill เนี้ยไป พอ strike slash เสร็จปุ๊บ อยู่ไหนวะ นี่ จะทำ ถ้าเกิด harmful effect แปะที่ตัวเราอ่ะ เราจะได้ปีกฟ้าแล้วได้ def up and passive cooldown will be applied to the effect อ๋อแต่มันมี cooldown 20 วิ แต่อันนี้ไม่มี cooldown ว่ะ ใช่ปะ เออว่ะ ไม่มี cooldown แป๊บหนึ่งนะ ผมขอคิดแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาละ ไปนั่งคิดมาอีกนิดนึง โอเค ผมทำแสง คือลังเลมืดมากเลยอะ สารภาพเลยว่าลังเลกับตัวนี้มากเลยอะแบบ <sighs> คือถ้าน้อง เคาน์เตอร์ Magic Knight มืดได้แล้วตัวเองทำตัวเหมือน Magic Knight มืดได้อะมัน OP นะ มันก็น่าจะโหดอะ คือถาม OP ไหมไม่น่า OP เพราะว่า skill ใช้ mana เยอะ แต่ว่ากระแสแสงมาแรงมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวผมลองทำแสงดู ตามนี้เลย ผมลองทำแสงดู ทำแบบไม่รู้ด้วย ถ้า มันกัน pull กับ root ตลอดเวลา แล้วไอ้ cooldown 20% เนี่ย มันเป็นผลของ การให้ buff หรือว่าการ use ไอ้ Strike Slash หนึ่งครั้งเนี่ย ก็คงดี แต่คิดว่าคงไม่ใจดีขนาดนั้น ซึ่ง ถ้า cooldown 20 วิมันนานมาก อาจจะโดนลิงแสงกระทืบตาย นี่คือความจริงที่น่ากลัว ทำไมผมอ่านรอบแรกเหมือนไม่มี cooldown อะแบบผมลังเลว่ามี cooldown ไม่มี cooldown อะ When enemy try to gain loot and team member use style slash on the enemy additional if harmful effect is applied to the นี่ไงมัน full stop ตรงนี้ แล้วมันบอกว่า additional ตัวเนี้ย harmful effect is applied to itself ถ้าตัวเองจะได้รับ debuff อะ เออ แต่มันไม่มีคำพูดว่า debuff ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะอ๋อ นี่ไง upon receive harmful effect แล้วก็พอบอกว่าได้ปีกกับได้ def up ใช่ปะให้ตัวเองทันทีเนี่ย and passive cooldown will be apply the effect to the effect หมายถึงว่า effect 2 ตัวนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าน้องสามารถ immune to pull กับ immune root ตลอดเวลา ผมว่ามันก็ดีเกินพอละ เออ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวถ้าได้ข้อสรุปยังไงแล้วมีโอกาสนะฮะ จะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันสำหรับตัวแสงนี้นะ โอเค ก็คงลงตัวที่ประมาณนี้นะ โพแสงได้เมจิกมืดแล้วก็กอรี่ละมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรเหมือนกัน ก็คงกอรี่แหละ ดูชื่อละอ่ะใช้แค่สกอร์4-5 ดาวก็น่าจะพอป่ะวะ พอว่ะ1 ใน 10มาทีเดียว ถ้ามา2ทีติดนี่กรี๊ดเลยนะ <laughs> ไป จัดไป เรามีกี่ใบเนี่ย 167 ใบ ตีสัก170ใบอะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเงียบจังอะ ควรจะมาแล้ววะ มันควรจะมาแล้วปะ <gasps> 1 2 3เฮ้ยมันลึกไปแล้ว มันเกิน10ใบแล้วเนี่ย โอกาส1 ใน 10เนี่ยเหรอ คือตัวแรกมาให้ดูหล่อทีเดียวแล้วไปเลยเหรอ ไม่ โอ้ยไม่เอาจะนายจ๋า ไม่ทำกันแบบนี้ <coughs> โอ้ย เออ รู้สึกป่วยเลยตอนนี้ มา น้องโพให้บัฟแล้ว น้องโพให้บัฟแล้ว 2 3 4 5 มา 1 2 3 4 5ไม่มา 5ไม่มา buff ใหม่ buff ใหม่
Unable to use.
สายมูมันต้องมา สายมูมันต้องมา 1 2 3 4 5 10ใบละ โอ้โห อย่าเอาเยอะได้โปรด ขอร้อง เขาเอาก็เยอะอยู่ดีอ่ะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้อะ เอา register เกะโอ้ขอบคุณครับ มันมีระบบนี้แล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวลืม ต้องกดกี่ตัววะ ถึงจะเอา X15 <laughs> ลืมคิด จริง เอ้ยมาแล้ว อย่าลืม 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 อย่าลืมบั
Unable to use.
บ อย่าลืมบับ เอาไปดีมีปีก เอาไปดีมีขวานเอ้ย มีหมวก มีดาบ อันนั้นแน่ขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งเอาต้องออกมาบัฟ ออกมาบัฟแล้วมันได้ผล ได้ผลหนึ่งมีหมวก มีฉมวก มีปืนคู่ มีไม้กวาด เอ้ย มีหมวกเหล็ก น้องมีหงอน <laughs> เดี๋ยวนะ5ดาว5ดาว5ดาวเพื่อน เพื่อน เพื่อน ตัวท้ายละ อย่าลึกดิ ไม่ชอบเลยลึกๆเนี่ย นะ มีคาถา มีโล่ใช่ป่ะ มีธนู มีธนูแล้ว มีลูกท้อเหรอ อะไรวะนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกท้อ <laughs> มั่ว <laughs> เฮ้ย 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 มันลึกไป มันลึกไป ผมว่ามันลึกไป เอาไปเลย เอาไปเลย กูให้5ดาว กูให้5ดาว ไป register again yes โอ้โห เยอะจัด ไม่เอา ไม่เอา อย่ามาชงมาใช้อะไรเยอะๆ จบงานเร็วๆ กดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย 2 ใช่ปะ 2ตัว มันคือเอาไปเท่าไหร่ 11 กับ 13 ใช่ไหม ถ้านี้ก็ 14 เอาสักตัวนะ เร็วๆ เร็วๆ มาต่อแล้ว มาต่อ มาต่ออีกทีนึง โอ้โห ดาบเหมือนกัน <laughs> ดาบธาตุน้ำเหมือนกันด้วย เหมือนธาตุน้ำด้วยนะ ถ้าธาตุแสงนี่ฮา อ่ะ ตัวท้าย ตัวท้ายมายาก ตัวท้ายเขามายากเสมอ รู้ละ ตัวท้ายมึงมายาก ใช่ป่ะ วันนี้ตัวท้ายมายาก มันให้เราใช้อย่างนี้ใช่ไหม กดไปรัวๆ กดไปรัวๆ ติดแล้วใช่ไหม โอเค ลุย ถูกใบ นึกว่ากดสกอร์5ดาว 3 4 รอบนี้มีงวง <laughs> อะไรวะ 5 หรือ 6 วะ มา1 มาต่อ ไม่ เออ เออ เอาจุ๊บจุ๊บเอ้ ตัวสุดท้ายจะมายากตัวสุดท้ายจะมายาก เอาไปเลยการันตีฮะ ทำไมกอรี่มัน ออกยากเสมอวะ เดี๋ยวเอาเวทเท่าไหร่แล้วเนี่ย อะไรวะ เออวะเอาเวทเท่าไหร่วะเนี่ย เอาขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง นี่ไง โอเคขาดตัวหนึ่ง โอเคโอเคตัวท้ายตัวท้าย ผมคงไม่ได้กดจนสุดแบบ ไปตัวอื่นต่อนะ คงกดแค่นี้แล้วพอ คือถึงจะเห็นมีเบสซิ่งมีอะไรเยอะๆนี่ไม่มีสกอร์กดแล้วครับ โอเค เม็ดแดงก็จะหมดนะเม็ดแดงเหลือแค่ เม็ดเดียวละแต่เก็บไว้ก็ได้ไม่ต้องรีบ โอ้นี่ขนาดเอาสกอร์5ดาวมาช่วยกดนะ หมด 4-5 ดาวไป100แล้วอะ คือแบบเกลือจัดอะ ไม่ต้องเกลือต่อก็ได้เนี่ย โอ้เอาซะ5ดาวมาให้อีกใบหนึ่งละ เฮ้ยมัน เอาจริงผมว่าวันนี้เกลือว่ะ ดูดิ ดูดิ มาได้แล้ว มาได้แล้ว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  โอ้โหเฮ้ยลึกลึกโอ้โหดาบไฟไม่เอาเอา5ดาว5ดาว5ดาวชีวิตยังมีความหวังชีวิตต้องมีความหวัง <sighs> ผมลืมบัฟผมลืมบัฟ อุ้ยเหลือ38ใบแล้วอ่ะหายไปไหนหมดวะเนี่ย3 4 5โอ้ยนี่อันนี้ทุเรศอ่ะอันนี้ทุเรศมากเลยอ่ะ จากใจเลยนะอันนี้ทุเรศมาก ไม่เอาละ ไม่เอามึงละกูกดให้เลย2ตัว โอ้โหน่าเกลียดจัดเอาไป เท่าไหร่วะ30-40ใบไม่ออกสักตัวเหรอ เชี่ย โอ้โห เกิน โอเคเดี๋ยวไปนั่งบิวใหม่ อันนี้บิวมั่ว <laughs> เอ้ยคือมาดูนี่อย่าเพิ่งเอาไปใช้นะ stat อย่างเงี้ย นี่ผมบิวผมยังไม่ได้บิวนะผมใส่ rune มาเก็บเวลเฉยๆ <laughs> คือผมเป็นคนขี้งกครับผมปลดเนี่ยแล้วผมก็ไป ลงดันครับ เก็บเวลครับ <laughs> โอเคนะโอเคก็ตามตัวที่ผมเลือกนะวันนี้ สำหรับเดือนนี้นะ top pick ของเรา ก็เดี๋ยวดูว่า ID เราจะอลังการงานสร้างขึ้นขนาดไหนนะจ๊ะ คือแบบนี่ไง นี่ โพแสง กอรี่ จอกแสง ลิงแสง โอ้โห อแสง เนี่ยที่ใช้ประจำนะ แฟรี่แสง DK ไม่ค่อยได้ใช้ละ โดนเคาน์เตอร์ง่ายนะ ดาบเวทมืดเนี่ย สลัดมืด แล้วก็พารามืด อันนี้ที่ใช้บ่อยๆ แพนด้านี่ใช้บ้าง ดูดีขึ้นเยอะเลย โอเค ไว้เจอกัน ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยาก เห็นคอนเทนต์แนวไหน อยากให้ลองตัวอะไร บอกกันเข้ามา ถ้าผมไม่ลืม ว่าผมจะทำอะไร ถ้าผมทำอะไร เทสอะไร แล้วได้ผลอะไรผมจะมาบอกอีกทีนะฮะ ยังไงก็ฝาก Subscribe ติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเจ๋งจริงหรือเปล่า ไหนดูดิ 6 7 7 8 บางเกิน เดี๋ยวผมไปลด stat กัน อันนี้เอา rune ตัวอื่นมาใส่ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับ